ไม่อยากจะเชื่อ รอสกลายเป็นนักโทษคนที่100ของห้องขัง อะไรเนี่ย อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย แต่ทอมไม่มีปัญหาแบบนั้น พิซซ่าช็อกโกแลตชิ้นโตจะทำให้เขามีความสุข เป็นความอร่อยที่มีแค่คนรวยจะได้ลิ้มรส ทอมฟังเพลงโปรดเป็นประจำ อินเลยนะ เขาเป็นแฟนคลับของบิลลี่ไอลิช ฝันอยากเจอเธอให้ได้สักวัน จะเป็นจริงได้ไงเนี่ย มาฝึกร้องเพลงกันเลย รอสคนจนก็มีอะไรให้ทำเหมือนกัน เขาช่างมีฝีมือและน่าหลงไหล อาจกลายเป็นซุปตาคนต่อไป แต่ว่าผู้คุมกลับไม่เห็นด้วย กล่องที่เต็มไปด้วยของหวานของคนรักขนม ทอมเลือกไม่ถูกเลย หรือว่าเขาควรจะหาเพื่อนแจมด้วย ผู้คุมที่กระตือรือร้นก็รีบมาเลยล่ะ เอาล่ะเริ่มที่ไหนดีนะ อะไรเนี่ยหายหมดได้ไง ดูเหมือนทอมไม่ควรจะใจดีเกินเหตุ เขาได้กินของเหลือแล้ว แต่รอสแทบไม่มีปัญหาแบบนั้นเลย ถ้าอยากจะแข่งให้สนุก ต้องเลือกคู่แข่งที่มีฝีมือ ทอมตั้งใจอย่างมากเพื่อที่จะชนะแต่ผู้คุมก็ไม่คิดจะยอมแพ้ ง่ายๆอีกแค่นาทีเดียวและนางก็ชนะ ส่วนรอสถังแตกใช้เวลาว่างต่างออกไป เล่นกับหุ่นทหารสนุกดีออก บางคนมองเขาเพี้ยนๆ ทอมค่อนข้างซีเรียสกับช่องปาก เขามีอุปกรณ์ครบครัน มีแปรงเยอะขนาดที่ใช้ได้ทุกวัน ไม่เหมือนใครเลย แถมยังมีผลลัพธ์ไม่ธรรมดา นักโทษรวยมักมีรอยยิ้มที่ perfect สว่างจ้าเลย รอสก็มีแผนแปรงฟันที่ง่ายกว่าอีก แค่ขยับนิ้วไม่กี่ที ฟันก็ดำปิ๊ดปี ประหลาดสุดๆ ทอมเพลิดเพลินกับ corn dog รอสก็ยุ่งเหมือนกัน โซยข้าวโพดทั้งวันมันทั้งน่ากินและมีประโยชน์ ขนาดไม่ใช่สิ่งสำคัญเลย อร่อยสุดๆ ความสวยมีราคาต้องจ่าย ทอมยอมเพื่อทรงผมสุดเท่ สถานการณ์ให้ประโยชน์กับรอสเหมือนกัน เขาจะได้รวยสักที นักโทษจนๆจะได้มีความสุขบ้าง ในที่สุดโชคก็เข้าข้างเขาบ้างแล้วล่ะ หรือไม่นะ ดูเหมือนมีคนเอาเปรียบอยู่ ผิดหวังสุดๆเลยล่ะ แต่ว่านะอย่างน้อยก็ได้ฝึกฝีมือบ้างแม้จะไม่ได้ค่าจ้างก็เถอะ เบอร์เกอร์ทองคืออาหารแสนหรูของทอม ดูเหมือนผู้คุมอยากจะได้เสียเอง หนุ่มรวยคงต้องอดกินเบอร์เกอร์แล้ว ยกนี้เขาแพ้ น่าเอ็นดู ส่วนรอสก็หิวเหมือนกัน อีเขาจะกินเบอร์เกอร์เหม็นๆชิ้นนี้เนี่ยนะ หนุ่มจนช่างน่าสงสารจริงๆ กลิ่นเหม็นดันกวนใจผู้คุมเขาจะได้ กลิ่นมาจากไหนเนี่ยนี่ไง ส่วนรอสก็ไม่มีอะไรจะเสีย ทอมกำลังถ่ายรูปในเรือนจำ นี่สินะการถ่ายรูปนักโทษหนุ่มรวยทั้งหล่อแถมยังสู้กล้องอีก ส่วนผู้คุมช่างภาพก็ตื่นเต้นกับนายแบบคนใหม่ อีกเทค ขออีกทีนึง เลิศ ได้ขึ้นปกนิตยสารชั้นนำเลยล่ะ ดังใหญ่เลย ใช่ไหมล่ะส่วนนักโทษจนก็มีฝีมือเหมือนกัน แต่ดูเหมือนจะมีปัญหานะถ่ายแบบไม่ใช่งานที่รอชอบ เฟลซะงั้น หนุ่มรวยใช้ชีวิตขาดเพื่อนไม่ได้ โชคดีที่มีเทคโนโลยี เลยไม่ต้องเหงาในเรือนจำ อะไรเหรอเวลาใกล้หมด ไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับทอม รวดเร็วไร้ปัญหา ฮัลโหลใครน่ะ รอสดีใจกว่าปกติ แฟนเก่าของเขาก็เหมือนกัน พวกเขามีเรื่องให้เมาตั้งเยอะ แต่ต้องวางสายแล้ว ผู้คุมอยากดื่มกาแฟรสดีหน่อย ส่วนรอสก็ไม่พร้อมกับการอาบน้ำในตอนนี้ เล่นเอาตื่นเลย ในที่สุดทอมก็กล้ามาเจอหมอฟัน ใครๆก็อยากยิ้มสวย เขาไม่กลัวหมอฟันเลยสักนิด อะไรเนี่ยเงินเหรอ ใช้เก่งนะ อุ้ยผิดแผนซะงั้น หนุ่มรวยตกอยู่ในอันตราย โชคดีนะที่ไม่มีใครเจ็บตัว เกือบไปแล้ว โอ้คิดผิดละมั้ง รอสคิดอะไรออกแล้ว ไม่มีทางหรอกเขาโชคร้ายอีกแล้ว โชคดีนะที่เขาเป็นนักยิมเก่า แค่เอี้ยวตัวนิดหน่อยอุปกรณ์ก็มาอยู่ในมือแล้ว สู้เพื่ออิสรภาพต่อไปใช่แล้วเขาต้องการช่างทำเล็บ น่ารักจังเลย รายการโปรดเล่นเอาทอมน้ำตาไหล ฮะภาพหายไปไหน หรือว่าบางคนควรเปลี่ยนท่ายืน ดูร้อนเล่นท่ายากสิ โอ้โหดูเหมือนทุกอย่างจะเป็นปกติแล้ว ทีนี้ก็อินน้ำตาท่วมจอ ร้องไห้กันทั่วหน้า นักโทษรวยวางแผนอะไรอีกแล้ว เขาต้องการอะไรน่ะ ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยห้องขังมันเละไปนะ แต่จะลงมือเองทำไมในเมื่อมีตังค์ มีคนทำความสะอาดอย่างแข็งขัน ดูเหมือนว่ารอสจะเหนื่อยกับการเช็ดถูนะ คนจนต้องทำอะไรเองหมดเลย อะไรเนี่ย มีฮีโร่โผล่มาคอยรับใช้ ใครๆก็อยากหม่ำแซนด์วิชแบบทอม ดูเหมือนขาดอะไรไปนะ อยู่นี่เองเจ้าของโคล่า อะไรเหรอ ทอมรู้วิธีแก้ปัญหาเสมอ บางคนกำลังรวยขึ้น มีอะไรผิดปกติไปนะ หรือว่าหลอดเงินจะช่วยได้ แจ๋วไปเลย ทีนี้หนุ่มรวยก็จะได้เพลินกับอาหาร เขาจะต้องทำทุกอย่างให้ได้ตามต้องการ ส่วนรอสก็ดูเศร้า คุณจะเมินเฉยกับเขาได้ลงคอเหรอ สามารถใจดีกับเขาได้หลายวิธี วันนี้รอสโชคดีสุดๆ ผู้คุมสุดเฮียบก็ชอบเงินเหมือนกัน
Wow.
กุญแจมือช็อกโกแลตคือสิ่งที่นักโทษรวยอยากได้ มันต้องปังและอร่อย ส่วนรอสยังกังวลกับบางอย่าง เขาอยู่นิ่งไม่ได้ โอเค พอแล้ว ผู้คุมหมดความอดทนกับเขา นายหนีกรรมไม่พ้นหรอก จะต้องถูกลงโทษ เขาต้องถูกขังที่นี่ไปตลอดกาล หนักเป็นบ้าเลย หลุดมือแล้ว ในที่สุดก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเขา จะต้องรีบหม่ำขนมให้หมดโดยเร็ว หรือมันไม่เข้าท่านะ อีฐานพวกนี้น่าขยะแขยงมาก หนังเรื่องนี้มันมากเลยอะ พร้อมจะเป็นอิสระแล้ว น่าเสียดายที่เขาไม่อยากออกจากคุก เอาเงินแก้ปัญหาต่อไป เรื่องกำลังเข้มข้น พร้อมตัดขาดโลกแห่งความจริงแล้ว ส่วนรอสก็เชื่อในดวงของตัวเอง เขาจะไม่รออีกต่อไป ในที่สุดเขาบอกลาห้องขังล่ะ ดีใจจนเนื้อเต้น เขาทุ่มสุดตัวกับดวงครั้งนี้ โอ้ยเจ็บชะมัด ดูท่าจะตกอยู่ในปัญหาอีกแล้ว นายไม่ควรรีบฉลองล่วงหน้านะ